นี่ ไปใส่มานี่
ไปใต้อึ่งครับ เบอร์สภาพ ไม่ได้เมาเหล่า
ไปบุกเดี๋ยวแพ้เราไปไต่อึ้ง ลุย นี่ครับ ได้แล้วป่ะนี่ อ๋อได้แล้วครับนี่นะครับ ได้มาแล้วมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ลงตัวอึ้งเด้อ
สองตัวบ่
ตัวเดียว
เอา
อึ้งเท่าอึ้งเท่าตัวงามๆครับ
ไปตักสองตัวเด้
มาอีกแล้วครับสามตัวครับ โอ้คุณ มือสมังมือสมัง เออเม หางเอ้ยตกแต่บวก ในกระสอบไม่ได้ห้อง ไม่ได้ห้องเด้ในกระสอบ อืม บ่เอานะมันยัง มันจะอึ้งเผาอันนี้ยัง มันอยากเอามันบ่แซ่บ น้อยอยู่ในหันแหล้ว โอ้พี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งฟู ไข่ผมด้วยนี่ครับ ไปยักตัวอึ่ง ใส่เลย พอได้ต้มอยู่ป่ะ ตัวบักใหญ่นี่ นี่ครับ โอเค นี่ ตัวนี้ ตัวบักเอกเลย ได้หอนญี่ปุ่นครับ นี่ไง นี่โอ้เซียนนนท์หนาวนะ เซียนเซียน